แต่สามชั้นเด้อพี่น้องเอ้ย จะไปอันเมนูสามชั้นขั่วพริกเกลือเด้อพี่น้องเอ้ย แต่เมนู สามชั้นขั่วพริกเกลือ เอาหมูลงกระทะเลยพี่น้องเอ้ยเคี่ยวก่อนเด้อขั่ว ขั่วไปเรื่อยเด้อพี่น้องให้เขาเหลืองนู่นแหละพี่น้อง อืม ขั่วดีๆ เดี๋ยวพี่อ้วนจะเอา น้ำมัน อ่อยแล้วหน่อยพี่น้องพอมันไม่ติดกระทะพี่น้อง วนไปเรื่อยพี่น้องเอาจนเหลืองเลยพี่น้องเอ้ย หมูตอนใหญ่เติบพี่น้อง รวนไปเรื่อยจนมันเหลืองเลยพี่น้องใช้เวลาจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอาสีสันสวยงาม เราขั่วแล้วเราได้สีสันอย่างงี้พี่น้องเอ้ย ได้สีสันอย่างงี้มาก็ตักออกจากเตาก่อนเด้อที่นี่เนาะ จากกระทะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเราจะเอาไป ผัด ไปขั่วพริกเกลือเด้อพี่น้องเด้อที่นี่ เอาน้ำมันลงไปสักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำมันลงไปเจียวกระเทียมก่อนเด้อพี่น้องเด้อหอมๆก่อนเขาจะเอาหมูลง กระเทียมลงไปก่อนพี่น้อง ผัดกระเทียมให้หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย สามชั้นขั่วพริกเกลือเด้อพี่น้องเอ้ย ผัดกระเทียมหอมๆแล้วพี่น้องเอ้ยที่นี่ก็เอาหมูลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ หมูลงเลยพี่น้องเอ้ย อืม หมูลงเลยพี่น้องเอ้ย ผัดให้หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย หอมๆเลยพี่น้องโอ้พอได้ที่แล้วที่นี่พี่น้องเอ้ย ที่ว่าก็จะใส่พริกเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่พริกลงไปเลยพี่น้อง ใส่พริกเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่พริกแล้วก็เกลือเด้อพี่น้องเด้อ พอมันเด้อเกลือเด้อพี่น้องเด้อเกลือ เกลือเกลือเดี๋ยวจะเค็มพี่น้อง เอาอัน พริกไทยจังหน่อยพี่น้อง พริกไทยพริกไทยหอมหอม เดี๋ยวพี่ว่าจะเอาน้ำมันหอยหน่อยพี่น้อง น้ำมันหอยสักหน่อยความแซ่บ ขั่วไปพี่น้องที่นี่ โอ้ ขั่วไปพี่น้อง ความหอมเลยพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดหอมหอมเลยพี่น้องเอ้ย หอมหอม ตามด้วยน้ำตาลด้วยพี่น้องเด้อน้ำตาลสักหน่อย แล้วก็ หอมซอยพี่น้อง ใบหอมใบหอมใบหอมละเอียดละเอียดหน่อยพี่น้องซอยลงไป โอ้ มาเลยที่นี่พี่น้องเอ้ย อ้าวที่นี่ลองดู แซ่บๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ย อืม สามชั้นขั่วพริกเกลือพี่น้อง อืม หอมหอม พี่น้องเอ้ย สีสันน่าทานไหมจ๊ะ สีสันน่าทานไหมจ๊ะ สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ สามชั้นขัวพริกเกลือเด้อพี่น้องเอ้ย พริก หลายคักหอมพร้อมพี่น้องโอ้สีสัน สวยงามน่าทานมากพี่น้อง มีถั่วมีแอมพร้อมพี่น้องเอ้ย มีถั่วมีแตงพี่น้องเอ้ย มีถั่วมีแตงมาพร้อม จะจวดแซ่บๆสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้อันสามชั้นเด้อ ขัวพริกเกลือพี่น้องเด้อ โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยสีสันสวยงามเลยพี่น้อง มามาเด้อพี่น้องเอ้ยทั้งไก่ทั้งไก่ ข้าวสวยกินกับข้าวสวยพี่น้อง มีถั่วมีแตงมีใบหอมพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้องโอ้สีสัน เป็นกับแกล้มอะไรเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำกัน อืม ยำ โอ้ มันต้องกับแกล้มแม่แล้วนี่ กับแกล้มอย่างแซ่บเลยนะพี่น้องเอ้ย อืม อืม ยายบอกว่าแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ยายบอกว่าโอ้อร่อย อืม ยายบอกว่าแซ่บแซ่บแซ่บ อืม ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย เมนูนี่ แซ่บ ว้ายพริกเผ็ดพี่น้อง อืม อืม ขัวสุกไปนิดนึงพี่น้องเอ้ย ขัวเข้าไปอันมัน มันเหลืองพดพี่น้อง หนังมันจากเหนียวนิดนึง แต่ก็แซ่บอยู่พี่น้อง อร่อย อือหือแบบ อืม พี่น้องอ่ะ อืมเผ็ดพี่น้อง เผ็ดจัดเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง โอ้ โอ้ อืม นุ่มละลายในปากเลยพี่น้องเลย กรอบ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  โอ้ ออกหู มืดมืดนั่นหลายวันแล้วพี่น้องเลยฝนจะตก เนื้อขึ้น แดดออกมั่งอะไรมั่งพี่น้อง ค่ำมากับฝนก็ตกไม่แรงพี่น้อง อาหารเที่ยงเด้อพี่น้องเด้ออาหารเที่ยง ตำยันหัวเกลือกับแซ่บอยู่พี่น้องเลย โอ้แต่เผ็ด เผ็ดพี่น้องเลย พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ลาแล้วครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยลำลำเลือกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะสวัสดีครับผม